นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องแฟนโดนหลอกเงินจากแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ไปเป็นจำนวนหกหลัก มีคนมาปรึกษาว่าขอคำแนะนำหน่อยค่ะปลอบใจแฟนยังไงดีคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแฟนโดนแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ มาแอบอ้างเป็นหน่วยราชการหนึ่งมาค่ะสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนหกหลักแล้วแฟนรู้สึกตัวเองล้มเหลวมากเราควรปลอบแฟนยังไงดีคะเราอยากช่วยเขานะคะแต่ฐานะทางการเงินเราไม่ดีเท่าเขาเลยอยากขอคำปรึกษาว่าจะปลอบใจเขายังไงดีถ้าเกิดสมมติผมอยากจะบอกอย่างแรกเลยคือเราทุกคนมีโอกาสโดนหลอกโดนโกงไม่ว่าจะเป็นจากแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ จากตัวเองทำผิดพลาดหรือสิ่งใดก็ตามที่มาย้ำเตือนเราว่าเราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรตลอดเวลาแน่นอนหน้าที่เราคือทำงานบางครั้งอาจจะไม่รู้ว่ามีกลลวงกลโกงอะไรแบบนี้มากขึ้นอีกเรื่อยๆหรือว่าไม่รู้ว่ามันจะต้องมีแบบไหนเข้ามารูปแบบใดนั่นจึงเป็นโอกาสที่เราต้องโอบกอดตัวเองนิดนึงและอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือไม่ว่าฐานะคุณจะเป็นเช่นไรไม่สำคัญเพราะว่าแฟนคุณก็ต้องเรียนรู้ว่าชีวิตอาจจะไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่เราต้องการตลอดเวลาชีวิตอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือชีวิตอาจจะไม่ได้รังสรรค์ด้วยความเข้าใจในทุกๆเรื่องพร้อมๆกันอาจจะต้องผิดพลาดล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้เราก็จึงพังอาจขึ้นมายืนหยัดขึ้นมาได้นี่แหละจึงเป็นความเป็นจริงว่าเราไม่มีทางล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเราแค่รับรู้ว่าวันนี้ฉันเป็นคนแบบนี้เท่านั้นเองแล้วเราก็ต้องอยู่ข้างๆเขาเข้าใจเขาแล้วก็ให้โอกาสเขาว่าไม่เป็นไรนี่แค่เสียหกหลักจงใช้เงินหกหลักนี้เป็นประสบการณ์ให้ดีที่สุดแล้วอย่าทำผิดพลาดอีกนี่แหละจะสร้างสิ่งสำคัญต่อไป ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการสูญเสียจากการโดนหลอกลวงอาจจะนำมาเป็นประสบการณ์ได้แน่นอนไม่ว่าคุณจะอ่านพันทิปดู TikTok ดูโซเชียลมีเดียต่างๆ ไอ จี Facebook หรือ X ก็ตามคุณได้รู้สิ่งต่างๆมากขึ้นให้นะวันนี้คุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเรียนรู้ว่าโลกเรามันไปถึงไหนแล้วหลายคนที่กำลังโดนหลอกไม่ใช่เพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้อย่างเดียวแต่เขาเป็นคนปิดกั้นตัวเองเขาคิดว่าโลกเราใบนี้อาจจะเป็นอย่างสิ่งที่เขาคิดผมอยากจะบอกว่าโลกเราใบนี้ไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่ใครคิดเลยโลกเราใบนี้เป็นอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น มันเป็นอย่างนั้นมานานแล้วแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปสิ่งที่เรากำลังถูกเชฟถูกดัดเปลี่ยนดัดแปลงต่างๆให้เรามีความคิดจิตใจที่มันเปลี่ยนแปลงไปมาก็เพราะสังคมนั้นถูกหล่อหลอมขึ้นมา ระบบทุนนิยมระบบสังคมนิยมหรือส่วนต่อขยายที่เรียกว่าบริโภคนิยมต่างๆเรากำลังเรียนรู้มันมากขึ้นหรือเปล่าไม่ว่าการถูกหลอกลวงเรื่องเงินแน่นอนเงินเป็นที่มาของความสุขในสิ่งที่เราทุกคนเข้าใจ เราต้องปกป้องปกปักรักษา เงินทองให้ได้มากที่สุด การที่เรามีมิจฉาชีพเยอะในยุคนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี ข้าวยากหมากแพง โจรก็เยอะขโมยก็มาก นี่แหละจึงเป็นโอกาสที่ทำให้เราต้องเรียนรู้อะไรมากขึ้นว่าเกราะป้องกันในการที่เราไม่โดนสิ่งเหล่านี้นั้น เป็นสิ่งที่ต้องสร้างมันขึ้นมาให้ได้มากที่สุด และหนาแน่นที่สุด ไม่ใช่ทุกเหตุการณ์เราจะเข้าไปช่วยอีกคนหนึ่งได้เสมอ การปล่อยวางอาจจำเป็น เมื่อสิ่งต่างๆกำลังหมุนวนเวียนล้อไปกับธรรมชาติ เราเองอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ย้ำเตือนเราว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป โลกเราใบนี้มันอาจจะเน้นย้ำอะไรบางเรื่องบางราวในชีวิตที่เราไม่สามารถล่วงรู้มันได้ทั้งหมด เรายังต้องอาศัยประสบการณ์ เรายังต้องอาศัยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆ เด็กถ้าเกิดสมมติไม่ล้มก็คงไม่ลุกขึ้นมา แน่นอนวันนี้คุณเสียเงินกี่หลักไม่ว่ากัน ขอให้คุณรักษาตัวเอง รักษาสติไปต่อ แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆให้มากขึ้นว่าโลกเราใบนี้เป็นแบบนี้จริงๆ นี่คือสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วว่าคนเราที่ถูกหลอกเนี่ยหลอกกันอย่างดาษดื่น เราถูกหลอกกันเป็นประจำ เราไม่รู้หรอกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมันกลับเกิดขึ้น สิ่งที่มันควรจะเป็นมันก็ต้องเป็นต่อไปแบบนี้ เราก็แค่เรียนรู้มันต่อไป ใช้ชีวิต โอบกอดตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ และเรียนรู้ว่าเรายังมีคนอยู่ข้างๆเรา ถึงแม้โลกเราใบนี้อาจจะโหดร้ายสำหรับเรา แต่จงสร้างสิ่งที่ดีให้แก่กันและกันจะดีกว่าไหม สร้างความสัมพันธ์ที่ดี สร้างสิ่งต่างๆให้เราเรียนรู้ว่ายังมีสิ่งดีๆรอเราอยู่ โอกาสที่ดีของชีวิต สิ่งต่างๆมากมายที่เราเรียนรู้มันต่อไปว่ามันจะต้องมีโอกาสที่ดีจริงๆ ค่อยๆเรียนรู้แล้วคว้ามันเอาไว้ ยืนหยัดต่อสู้แล้วก็ไปต่อ นี่แหละจะเป็นชีวิตที่เราย้อนกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้ฉันต้องการอะไร แล้วฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า รวมไปถึงฉันจะทำอย่างไร ให้ฉันรักษาสิ่งที่ฉันต้องการได้นานที่สุด นี่แหละจะเป็นโจทย์ที่เราทุกคนต้องทำกันจริงๆ หากว่าเรามีฐานะดีกว่าก็จริง มันก็อาจจะทำให้ได้ใช้เงินปลอบใจ แต่ท้ายที่สุดคนโดนหลอกก็ต้องมองให้ออกเองด้วย แน่นอนผมเคยโดนด่าน กินแอลกอฮอล์ไป โดนปรับไป ห้าพัน ปรากฏว่าพอพ่อแม่ผมรู้ พ่อแม่ผมก็เสนอว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะช่วยครึ่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนเขาก็พยายามจะปลอบใจผม แล้วมันก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเออ นับแต่นี้ไปอาจจะไม่กินแอลกอฮอล์อีกต่อไป ทุกครั้งที่ขับรถ ทุกครั้งที่ขับรา ก็จะไม่ดื่มแอลกอฮอล์อีก นั่นก็จึงเป็นเหตุผลว่าหลายๆครั้งชีวิตมันก็เหวี่ยงอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้เรา เหวี่ยงความไม่เข้าใจ เหวี่ยงทั้งโจทย์บททดสอบ สิ่งต่างๆให้เราเรียนรู้ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่เราต้องเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนชีวิตใหม่ เลิกดื่มเหล้าขณะขับรถ ดื่มไม่ขับ อะไรแบบนี้เป็นต้น สิ่งนั้นมันเป็นการสอนใจเรา มันทำให้เราเรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงก็จริง แต่เราสามารถรับรู้มันตรงไปตรงมาได้เลยว่า เออ มันสอนเราแบบนี้นะ เหตุการณ์นี้มันไม่ได้แค่เสียเงิน มันกลับทำให้เราได้สติว่าเออ เราควรทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว ร่างกายเราก็ไม่ควรดื่มเหล้าแอลกอฮอล์มากมาย เราควรดื่มน้ำเปล่าหรือว่าดื่มน้ำผลไม้แทนดีกว่าไหม สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันทำให้เราได้ฉุกคิดอะไรบางอย่าง เราก็ได้สติกลับมาว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว เราทุกคนมีสิ่งบางสิ่งที่ย้ำเตือนตัวเอง ให้เราเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน แต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะนำมาปรับใช้ หรือจะเพิกเฉยมันไปเท่านั้นเอง ไม่มีทางใดที่เราจะป้องกันความเสี่ยงทางการเงิน ได้เท่ากับความรู้เท่าทันกลลวง หรือว่าการบริหารความเสี่ยงเอง เมื่อคุณจะเสียเงินจากเหตุใดก็ตาม ขอให้สิ่งนั้นเป็นประสบการณ์ของคุณ มากเท่าที่มากได้ ไม่จำเป็นต้องตีอกชกตัว ไม่จำเป็นต้องก่นด่าโชคชะตา โอ้โห ทำไมไม่ยุติธรรมเลย ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ผมอยากจะบอกแบบธรรมะ นิดนึงว่าเราทุกคนมีโอกาสพบเจอสิ่งที่ดีและไม่ดี อย่างเท่าๆกัน เพียงแต่ว่ามุมมองเรา สายตาเรา เลนส์ที่เราจะไปจดจ้อง จับจ้องในสิ่งที่มันดีนั้นอาจจะน้อยมากในแต่ละบุคคล คนส่วนใหญ่โฟกัสที่ความทุกข์มากเกินไป เช่นอะไรไม่ดี โอ้โห คนด่าเต็มไปหมดเลย แต่พอเรื่องที่ดีเกิดขึ้นกับเรา มันกลับกลายเป็นเรื่องปกติสามัญทั่วไป เราเพิกเฉยสิ่งที่ดีไปเลยด้วยซ้ำ เราคิดว่าสิ่งที่ดีสมควรกับเรา สมควรแก่เรา แต่สิ่งที่ไม่ดีไม่สมควรแก่เรา นี่เป็นโอกาสแล้วว่าเราต้องปรับเปลี่ยนมุมมอง ผมคิดว่าเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเลยมันคือโอกาสที่เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองได้แล้วว่าสิ่งดีๆไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเท่าไหร่ สิ่งไม่ดีนี่แหละจะเกิดขึ้นกับเราเยอะมากๆ และมันอยู่ที่เราต้องป้องกันมัน ถ่อมตัวนิดนึง ความดีจะเกิดขึ้นกับคนที่เห็นค่าของมัน แต่สิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นกับคนที่เห็นค่ามันตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ค่าความทุกข์มากเกินไป เช่นเราเกลียดกลัวความทุกข์ คิดว่ามันไม่สมควรแก่เรา นั่นแหละมันจะสมควรแก่เราจริงๆ ถ่อมตัวความสุขนิดนึง ให้ค่าความทุกข์ในสิ่งที่มันควรจะเป็นเท่านั้นพอ ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวมัน มันออกห่างเราไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะหายไปจริงๆ หลังที่เราเข้าใจมันว่าความทุกข์มันอยู่คู่กับเรานั่นแหละ สุขทุกข์อยู่ที่ใจ ใจเราวางอย่างไร มันเป็นอย่างนั้น และเราก็ได้เข้าใจว่าชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขไม่มีอยู่จริง มีแต่ชีวิตที่เจอความทุกข์เป็นระลอก ให้เราจะรับมือกับระลอกนี้ได้อย่างไร สุดท้ายนี้รู้หลักให้ได้ว่าการเงินคืออะไร ทำไมทุกคนถึงต้องการมัน และเราจะรักษามันได้ด้วยวิธีทางใด จดจำไว้ให้ดีว่าไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ที่จะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไม่ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปทุกๆสิ่งทุกอย่างเลย ตราบใดที่มันยังเป็นสังขารหรือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา มันยังต้องดับไปอยู่วันยังค่ำ ความไม่เที่ยงมันเป็นของคู่โลก ความดับสูญเป็นของคู่โลกอีกเช่นเดียวกัน เหมือนกับว่าเราก็แค่เรียนรู้ว่าเงินทองของเราที่เราหามาได้วันหนึ่งมันก็จะไม่อยู่กับเราแล้ว ในวันนี้เรายังไม่ตายไป มันยังจะไม่อยากอยู่กับเราเลย อำนาจในการซื้อก็หายไป แล้วถูกเงินเฟ้อขโมยเงินในทุกๆวันในแต่ละปี อาจจะถูกลดทอนเงินและใช้เงินได้น้อยลงก็สิ่งที่มันควรจะเป็น นี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าเขาว่าขโมยตัวจริง เราไม่ต้องกลัวขโมยที่เป็นคนมากเท่ากับขโมยที่เป็นเรียกว่าเงินเฟ้อ ศึกษาเรื่องเงินให้เข้าใจนิดนึง อย่าเพิกเฉยมันเด็ดขาด เข้าใจมาให้ดีว่าเรากำลังทำอะไร แล้วนี่แหละจะเป็นโอกาสที่สำคัญที่ทำให้เราได้เข้าใจว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยนความคิด และปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป และเราก็จะมีความสุขและรักษาเงินได้มากยิ่งขึ้น ต่อเนื่องไปเรื่อยต่อไป ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ